เป็นนักพัฒนาที่ดินอันดับหนึ่ง เป็นได้ยังไง จะรักษาแชมป์ได้ยังไง หรือในกรณีนายหน้าเนี่ยครับ เราจะเป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จ ได้ยังไงบ้าง เราจะสร้างแบรนด์ให้เกิดความน่าเชื่อถือได้จริงต้องทำยังไง ถ้าเราจะขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่เนี่ยครับ อย่างเช่นโรงแรม เราต้องทำอย่างไรถึงจะขายได้ แนวโน้มสำคัญในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มันเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือเรื่อง มากมายเนี่ยครับที่ผม จัดเป็นการ สัมมนาเป็น convention ในงาน Asia Pacific Real Estate Convention ในวันที่ 5 ถึง 6 ตุลาคม 2566 นี้นะครับ ที่โรงแรม เบอร์เคลี่ประตูน้ำ ผมจัดสัมมนา 2 วันนะครับ เชิญวิทยากรระดับโลกเนี่ยมาบรรยาย รวมแล้วเนี่ยนะครับ 10 กว่าท่าน จากฝรั่งเศส จากอินเดีย จากอินโดนีเซีย จากฟิลิปปินส์ จากญี่ปุ่น หลายต่อหลายประเทศ มาให้ความรู้อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ แต่ว่า คิดค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 1,900 บาท เพื่อให้คนไทยนักวิชาชีพอสังหาริมทรัพย์ไทย นักพัฒนาที่ดินไทยได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่ เราก็เลยคิดแค่ 1,900 บาทนะครับ รวมอาหารกลางวัน 2 วัน พฤหัสศุกร์ที่ 5-6 ตุลาเนี่ยครับ รวมเครื่องดื่มเครื่องเคียงช่วงเช้าบ่ายอีกต่างหาก เรียกว่า ว่าค่าอาหารนี่ก็ เกินพอแล้วเนี่ยนะครับ นะเราเชิญวิทยากรเหล่านี้ออกค่าใช้จ่ายมาเพื่อที่จะมาให้ความรู้กับคนไทยโดยตรง ผมเลยอยากจะเชิญชวนนะครับ มีโอกาสมางานนี้นะครับ Asia Pacific Real Estate Convention ซึ่งเป็นงานที่ ให้ความรู้อย่างเต็มที่ ถ้าท่านใดบอกว่าฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีล่ามแปลภาษาไทย ใส่หูฟังเลยครับ ท่านจะได้ฟังด้วยความเข้าใจทันทีทันใด นะซักถามเป็นภาษาไทยล่ามก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้กับ วิทยากรได้ฟังได้ นี่คือสิ่งที่ สมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากล หรือ FIABCI ไทยจัดขึ้นนะครับ ดูรายละเอียดได้ตามลิงก์นะครับ อย่าลืมพบกันนะครับ 5 ถึง 6 ตุลาคม 2566 นี้